สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาแนะนำว่าอีกมุกหนึ่งที่สแกมเมอร์ใช้นะคะ น้องคนนี้เนี่ยเขาก็แจ้งมาว่าฝรั่งเนี่ยจะโอนเงินมาให้เขานะคะและส่งเช็คมาให้เขาใบหนึ่งนะคะ โอ้เช็คนี้แบบเป็นของ banker check นะคะ ที่ดูแล้วเนี่ยมันจะเป็น เช็คที่ธนาคารออกให้นะคะใช้ในการโอนเงินนะคะ แล้ว คนที่เขาคุยด้วยชาวต่างชาติคนนั้นเนี่ยก็ได้แจ้งให้น้องเขาว่าให้คุณเนี่ย นำเช็คใบนี้นะส่งอีเมลไปตามที่อยู่นี้นะคะและให้แนบ หลักฐาน บัตรประชาชนของคุณเข้าไปนะคะ แล้วตัวชาวต่างชาติเองเนี่ยเวลาที่เขามาคุยกับน้องเขาเนี่ยเขาก็แนบหลักฐานตัวเองนะคะว่าฉันเนี่ยมีตัวตนจริงนะฉันส่งใบขับขี่ให้คุณได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินบอกให้นะว่าทำไม เวลาที่ชาวต่างชาติเขาคุยกับเราเนี่ยเขาจะส่งหนังสือเดินทางกับใบขับขี่นะคะอย่างเช่นอเมริกาเนี่ย เมื่อก่อนเขายังไม่มีบัตรประชาชนนะคะที่นี่เขาจะใช้ใบขับขี่แทนบัตรประชาชนนะคะนี่แหละคือสาเหตุที่บางครั้งเนี่ยเขาจะขอใบขับขี่จากคุณนะคะ แต่เมืองไทยเนี่ยเราใช้บัตรประชาชนนะ แล้วทำไมแอดมินถึงฟันธงว่า คือสแกมเมอร์คะ เพราะขั้นตอนการเรียกเก็บเช็คต่างประเทศที่เขาแจ้งมามันผิดนะคะ นะ เวลาที่เราได้รับเช็คจากต่างประเทศนะคะ คนที่ได้รับเช็คเนี่ยถ้าคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณต้องเอาเช็คใบนั้นนะคะ ส่งให้ธนาคารไปเรียกเก็บที่ต่างประเทศนะคะ และขั้นตอนการเรียกเก็บเนี่ยค่ะใช้เวลาเป็นเดือนนะคะกว่าจะรู้ว่า เงินนั้นน่ะเขาจะจ่ายหรือไม่จ่ายนะคะ บางทีเนี่ย ถ้าเราไปเจอเช็คปลอมนะคะเช็คที่เขา แอบอ้างขึ้นมานะคะ ถึงแม้ว่าธนาคารต้นทางจะจ่ายเงินแล้วเนี่ยเขาสามารถเรียกเงินคืนได้ภายใน6เดือนนะคะ หรือเมื่อไหร่ที่ทางเจ้าของเช็คเนี่ยเขาไปแจ้งว่าเขาถูกหลอกหรือมีคนแอบเอาเช็คของเขาไปใช้นะคะ เขาสามารถที่จะไปแจ้งธนาคารแล้วให้ธนาคารเนี่ย ส่งคำขอไปที่ ธนาคารปลายทางที่เรียกเก็บเงินนะคะว่าให้ขอเงินคืนนะคะ ว่าเงินที่เราส่งไปเนี่ย มีการแจ้งแล้วละว่า เป็นการ หลอกลวงนะคะหรือเป็นเช็คปลอมนะคะ เพราะฉะนั้นแอดมินไม่แนะนำให้ใคร รับเช็คจากต่างประเทศนะคะเพราะ 1 ขั้นตอนยุ่งยากค่าธรรมเนียมแพงนะคะใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะรู้ผลและหลังจากนั้นอีก6เดือนเนี่ยเรียกเงินคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะเมื่อไหร่ที่เขาตรวจเจอว่าเป็นของปลอมเนี่ย เขาสามารถที่จะดึงเงินคืนได้นะและธนาคารเนี่ยก็ต้องไปเอาเงินคืนจากลูกค้านะ หลังจากนั้นมีอะไรตามมาอีกหรือเปล่าเก็บดอกเบี้ยคุณด้วยนะสมมุติว่า เงินอันนั้นนะคะเรียกเก็บมาสำเร็จแล้วแหละนะคะแล้วธนาคารก็จ่ายเงินให้คุณไปนะ ทีนี้มีการแจ้งกลับมาว่าเช็คใบนั้นเป็นของปลอมเมื่อไหร่นะคะเขามาเรียกเงินคืนเนี่ยธนาคารเขาจะคิดดอกเบี้ยเงินกู้จากคุณณตั้งแต่วันที่เขาโอนเงินเข้าบัญชีของคุณอีกนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำเลยให้ไปรับเช็คจากต่างประเทศนะคะถ้าเป็นการ จะจ่ายเช็คให้จริงนะก็คือไม่แนะนำนะคะ ให้เขาเนี่ยโอนทางธนาคารดีกว่านะเพราะสมัยนี้เนี่ยการโอนเงินระหว่างประเทศมันง่ายมากนะคะแล้วไม่ค่อยยุ่งยากด้วยนะคะ ทั้งธนาคารก็โอนได้ Western Union Wise MoneyGram นะคะไอ้พวกแอปพลิเคชันต่างๆที่โอนเงินเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ค่าธรรมเนียมก็ ถือว่าอยู่ใน ระดับที่รับได้นะคะที่สำคัญคือสะดวกนะคะรวดเร็ว ใช้เวลาแค่ 3-5 วันทำการนะคะเพียงแต่ ถ้ายอดเงินโอนเนี่ยที่เท่ากับหรือมากกว่า 50,000 เหรียญขึ้นไปเนี่ย จะต้องมีการ แจ้งวัตถุประสงค์เงินโอนให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารด้วยนะบางทีเขาอาจจะขอหลักฐานประกอบนะคะ มันมีแค่นี้เองนะคะอย่างอื่นไม่มีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือค่าธรรมเนียมทั้งหมดนะคะธนาคารจะหักจากยอดเงิน ที่เรียกเก็บนะคะหรือไม่ก็ยอดเงินที่โอนเข้านะคะไม่มีการแจ้งให้โอนเงินออกไปบัญชีคนไทยต่างหากนะคะ สำหรับเคสนี้นะ ก็ยังไม่โดนหลอกนะคะเพียงแต่ว่าเอามาเตือนกันให้ทุกคนทราบว่ามุกแบบนี้ก็มีนะคะเพียงแต่ว่าไม่ค่อยใช้กันนะคะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะคะ โอเคจ้าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็ให้ฝากข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะทางเพจของแอดมินนะคะแอดมินจะเปิดรับสำหรับให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังโดนหลอกนะคะหรือคนที่กำลังเจอปัญหาแล้วไม่รู้จะหาทางออกแก้ยังไงนะคะหรือคุณกำลังสงสัยอยู่นะว่าเอ๊ะเงินที่เรารับเข้ามาเนี่ยจริงหรือเปล่าอันนั้นน่ะคือคุณสอบถามเข้ามาที่แอดมินโดยตรงได้แอดมินยินดีที่จะให้คำตอบคุณนะคะ แต่สำหรับคนที่มาคุยเล่นนะหรือ คุยกับสแกมเมอร์ทุกวันแล้วก็มาบอกแอดมินว่าวันนี้ฉันคุยกับคนนี้ฉันคุยกับคนนั้นนะคะแอดมินแนะนำว่าให้คุณมาโพสต์ในช่อง YouTube เลยค่ะเผื่อเพื่อนๆคนอื่นเขาจะได้มาอ่านนะคะเพราะว่าแอดมินเองเนี่ยแอดมินรู้ละค่ะว่าใครเป็นสแกมเมอร์หรือไม่เป็นนะคะเพราะแอดมินเนี่ย background ของแอดมินคือทำงานแบงก์มาก่อนนะคะ ส่วนมุกต่างๆที่สแกมเมอร์ใช้กันนะคะ คือต้องเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้อ่านนะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ